นายชาดาหารือรมว.อุตสาหกรรมดันปรับขึ้นราคาอ้อยไทยอย่างน้อยตันละ 1,800 บาทยืนยันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงได้แน่ เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมานะครับที่สมาคมชาวไร่อ้อยน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนายชาดาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานนะครับเปิดประชุมใหญ่สมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยน้ำพองจังหวัดขอนแก่นประจำปี 2566 นะครับซึ่งสมาคมชาวไร่อ้อยน้ำพองนะครับได้กำหนดการจัดประชุมขึ้นโดยมีสมาชิกเกษตรกรในหลายจังหวัดภาคอีสานตอนกลางนะครับเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยมีนายเอกราชช่างเหลานะครับสสขอนแก่นเขต 4 พรรคภูมิใจไทยนายไกรสรกองฉลาดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนางสาวธนียานะครับในพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับนายธีรชัยแสนแก้วนายกสมาคมชาวไร่อ้อยภาคอีสานตอนบนนะครับร่วมให้การนะครับต้อนรับนะครับและเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งก่อนเริ่มการประชุมในครั้งนี้นะครับมีการจับฉลากรางวัลนะครับเพื่อให้กำลังใจกับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยอาทิเป็นทองคำรูปพรรณนะครับรถไถรวมไปถึงอุปกรณ์ทางการเกษตรอื่นๆนะครับอีกเป็นจำนวนมากท่ามกลางความดีใจนะครับของการร่วมรุ้นของเกษตรกรที่ต่างร่วมรุ้นรางวัลนะครับที่จะได้รับรางวัลจากรัฐมนตรีนะครับ รวมไปถึงนะครับคณะทำงานที่มามอบโชคให้กับทางเกษตรกรเนื่องจากเป็นครั้งแรกนะครับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับภายหลังนะครับจากการแต่งตั้งรัฐบาลแล้วเสร็จนั่นเองครับ นายชาดาได้กล่าวว่านะครับตนเป็นสสบ้านนอกนะครับเป็นสสจังหวัดอุทัยธานีมา4สมัยเป็นลูกแม่ค้านะครับเป็นคนทำการเกษตรลองผิดลองถูกนะครับและเจ๊งมาแล้วก็มีนะครับดังนั้นนะครับจึงเข้าใจและรู้ถึงหัวอกเกษตรกร และล่าสุดนะครับได้เป็นนายกสมาคมชาวไร่อ้อยอุทัยธานีไทยเศรษฐ์ด้วยนะครับจึงเข้าใจนะครับและทราบถึงความต้องการและแนวทางการทำไร่อ้อยอย่างดีนะครับ ซึ่งสิ่งที่ตนเองได้หวังไว้นะครับคือได้พบว่าราคาอ้อยของไทยนะครับปรับขึ้นราคาอย่างน้อยที่สุดนะครับคือตันละ 1,800 บาทเป็นอย่างต่ำนะครับซึ่งเป็นราคาที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยนั้นพึงพอใจซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงได้แน่นอนนั่นเองครับ ซึ่งการปรับราคาอ้อยนั้นนะครับเป็นไปตามกลไกของตลาดโลกนะครับอย่างประเทศอินเดียนะครับราคาขึ้นไปที่ตันละ 2,000 บาทแล้วนะครับที่ผ่านมานะครับได้พูดคุยกับนางสาวพิพัฒนานะครับวิชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับซึ่งท่านเป็นคนที่น่ารักนะครับและเข้าใจภาคการเกษตรจึงได้รับฟังนะครับและพูดคุยถึงสถานการณ์แนวโน้มภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกันนะครับกับอ้อยแล้ว ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับรับฟังสิ่งที่ตนสะท้อนถึงทั้งหมดนะครับซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลนะครับเราได้พูดคุยกันนะครับร่วมกันเดินหน้านะครับทำเพื่อประชาชนและประเทศเพราะทุกเรื่องนั้นนะครับเกี่ยวข้องกันทั้งหมดนั่นเองครับ นายชัยวัฒน์คำแก่นคูณนะครับนายกสมาคมชาวไร่อ้อยน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับได้กล่าวว่าวันนี้ขอนแก่นนะครับมีพื้นที่ปลูกอ้อยกว่า 600,000 ไร่นะครับคิดเป็นร้อยละ12ของพื้นที่ของการเกษตรทั้งหมดนะครับจึงเป็นหนึ่งรายได้หลักนะครับที่สำคัญของจังหวัดและเกษตรกรในพื้นที่นั่นเองครับที่ทุกคนนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารที่ถามว่านะครับราคาอ้อยเท่าไหร่นะครับและมีการสนับสนุนใดบ้างแต่ถามว่านะครับราคาน้ำตาลวันนี้นะครับเท่าไหร่และแนวโน้มราคาน้ำตาลนั้นนะครับจะเป็นอย่างไรซึ่งแสดงให้เห็นนะครับถึงความเป็นเกษตรกรสมัยใหม่ที่นะครับการนำเทคโนโลยีนะครับหลักวิชาการและติดตามกลไกนะครับของการตลาดอ้อยและน้ำตาลทรายอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับการที่คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับหรือทางกอน.มีมติสนับสนุนนะครับการตัดอ้อยสดให้กับทางเกษตรกรเพิ่มอีก120 บาทต่อตันนะครับจึงเป็นสิ่งที่ดีนะครับและเป็นสิ่งที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยนั้นพึงพอใจเป็นอย่างมากนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ